ทาสรักทาสสวาทตอนจำเลยรัก ตอนที่6ผู้พิทักษ์กฎมาสายแล้วหลินเฮ่าชิงกล่าวพลางยกมือขึ้นการโจมตีด้วยสายฟ้าที่หยุดชะงักไปจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งลูกกรงเหล็กที่เต็มไปด้วยยันต์ส่งเสียงครืนครั้งหนึ่งจากนั้นสายฟ้าที่เจิดจ้าบาดตาเขาพุ่งตรงเข้าหาร่างของปีศาจเงือกปีศาจเงือกถูกจับแขวนอยู่กลางอากาศเจ็บปวดจนไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้ใดๆอีกกล้ามเนื้อทั่วร่างของเขาแข็งเกร็งขึ้นวูบหนึ่งก่อนจะคลายตัวอย่างรวดเร็วศีรษะของเขาก้มต่ำเส้นผมสีเงินห้อยลงมาปกคลุมใบหน้าทั่วทั้งร่างเต็มไปด้วยเลือดดูสกปรกเขาดูเหมือนตุ๊กตาผ้าไร้ชีวิตดวงตาสีน้ำเงินคู่นั้นถูกหนังตาบดบังเอาไว้ทำให้ใครๆมองไม่เห็นความรู้สึกในดวงตาของเขาสีหน้าของจี้อินเหอราบเรียบไม่มีวี่แววใส่ใจสักนิดนางยืดเอวอย่างเกียจคร้านพลางกระหำเสียงล้อเล่นแกมเยาะหยันทำไมเจ้าหุบเขาน้อยถึงมาพูดตัวเองใจร้อนเล่าหลินเฮ่าชิงยิ้มฝีมือกำราบปีศาจของอินเหอยอดเยี่ยมนักเราผู้พี่ย่อมไม่กล้าดูแคลนมีต่อแรงต้องทำสุดกำลังถึงจะคู่ควรกับความสามารถของเจ้า เวลากำราบปีศาจข้าไม่ชอบให้คนมากมากขนาดนี้มามุงดูจี้อินเหอเดินนำ เซียนซานเย่มาที่คุกใต้ดินจากนั้นจึงนั่งลงบนหินก้อนหนึ่งเซียนซานเย่หยุดยืนอยู่ข้างๆนางก็เอนกายพิงร่างอีกฝ่ายอย่างเกียจคร้านเซียนซานเย่เหลือบมองนางแวบหนึ่งแต่ก็ยอมปล่อยให้นางพิงแต่โดยดีจี้อินเหอยกมือขึ้นเล็กน้อยเป็นเชิงถ่อมตนท่านพี่ลองก่อนเถิดเพียงแต่ว่าจี้อินเหอเบ๊ปากก่อนจะพูดเสียงเรียบเพียงแต่ได้ยินมาว่าองค์หญิงซุนเต๋อมีฐานะสูงส่งไม่ว่าอยากได้อะไรก็ต้องสมบูรณ์แบบที่สุดข้าไม่รู้ว่าปีศาจเงือกตนนี้มีพลังฟื้นตัวแข็งแกร่งแค่ไหนท่านพี่การแข่งขันเป็นเรื่องรองเรื่องสำคัญที่สุดคือจะทำให้งานสำเร็จลุล่วงอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดได้อย่างไรต่างหากสีหน้าหลินเฮ่าชิงเคร่งขรึงลมจากนั้นสายตาเขาก็เบนจากร่างจี้อินเหอยังร่างปีศาจเงือกที่กำลังหายใจรวยริน <coughs> จี้อินเหอพูดไม่ผิดยามนี้ราชสำนักมีอำนาจมากที่สุด ราชนิกูลมีฐานะสูงส่งที่สุดไม่ใช่ช่วงเวลาที่เผ่าบัญชาปีศาจสามารถเรียกลมเรียกฝนได้ตามใจชอบอีกแล้ว ราชสำนักแบ่งเผ่าบัญชาปีศาจออกเป็นสี่กลุ่มให้แยกย้ายกันอยู่ตามทิศต่างๆเพื่อกำจัดขุมกำลังของพวกเขาภารกิจสำคัญที่สุดของเผ่าบัญชาปีศาจในยามนี้ไม่ใช่การกำจัดปีศาจอีกต่อไปแต่เป็นการปฏิบัติตามคำสั่งของราชสำนักต่างหากหน้าที่สำคัญที่สุดของพวกเขาก็คือการกำราบปีศาจเหล่านี้ให้เป็นไปตามความประสงค์ของราชนิกูลถึงจะเป็นการแข่งขันเกี่ยวข้องตำแหน่งเจ้าหุบเขาแต่ก็ต้องคำนึงถึงพระประสงค์องค์หญิงชุนเต๋อเป็นอันดับแรกองค์หญิงต้องการให้ปีศาจเงือกตนนี้พูดได้มีขายอมเชื่อฟัง ไม่ได้ต้องการทาสรับใช้ที่มีสภาพย้ำเยินหลินเฮ่าชิงโบกมือครั้งหนึ่งผู้ช่วยเขาก็ปิดค่ายกลสายฟ้าเพื่อยุติการโจมตีหลินเฮ่าชิงก้าวไปหยุดอยู่ตรงหน้าห้องขังพลางเงยหน้าขึ้นมองปีศาจเงือกที่ถูกแขวนอยู่ตรงกลางห้องเผ่าเงือกของเจ้ามีสติปัญญาฉลาดหลักแหลมเจ้าน่าจะรู้ว่าอะไรคือทางเลือกที่ดีที่สุดขอเพียงเจ้ายอมเชื่อฟัง ยังพูดไม่ทันจบปีศาจเงือกเงยหน้าขึ้นจ้องหลินห้าวชิงตาเขม็งดวงตาของเขาใสกระจ่าง ไม่มีแววเสื่องซึมท้อแท้แม้แต่น้อยทั้งยังมีไอสังหารรุนแรงกว่าเมื่อวานเสียด้วยซ้ำ แสงสีน้ำเงินอ่อนปรากฏขึ้นรอบกายเขาผู้ช่วยด้านข้างเห็นเช่นนี้ก็รีบเปิดค่ายกลสายฟ้าใหม่ทันใดนั้นในห้องขังก็เต็มไปด้วยเสียงฟ้าร้องคำรามคนมุงดูคนที่มุงดูอยู่ด้านนอกแตกฮือไปคนละทิศทางอย่างรวดเร็วเพราะไอปีศาจที่แผ่ซ่านมาจากร่างของปีศาจเงือกแผ่กระจายออกไปถึงนอกคุกใต้ดินจี้เอ็นเหอเห็นนาหางของเขาขยับทันใดนั้นหางสีน้ำเงินขนาดใหญ่ซึ่งมีคราบเลือดเกอะกรังก็สะบัดอย่างรวดเร็วราวกับสายฟ้าทำให้โซ่ที่ล่ามอยู่ส่งเสียงกริ่งดังสนั่นแม้กระทั่งลูกธนูทองคำที่ตรึงหางเอาไว้กับพื้นถูกดึงจนหลุด หางของปีศาจเงือกฟาดเข้าใส่ลูกกรงเหล็กตรงหน้าหลินเฮ่าชิงอย่างแรงลูกกรงถูกฟาดงอไปทันที ส่วนได้ยื่นโค้งออกมาอยู่ห่างจากหน้าหลินเฮ่าชิงแค่3 วาเท่านั้นเจ้าท่านเจ้าหุบเขาน้อยผู้ช่วยเดินข้างตกใจเขารีบดึงหลินเฮ่าชิงให้ถอยห่างออกมาท่านบาดเจ็บหรือผู้ช่วยอีกคนร้องด้วยความตื่นตระหนกโหนกแก้มหลินห้าวชิงถูกกรีดเป็นแผลแผลนั้นยังมีเลือดไหลอยู่ผู้ช่วยรีบได้คาถาห้ามเลือดแต่กลับห้ามเลือดไม่สำเร็จหลินห้าวชิงผลักผู้ช่วยถอยห่างออกไปโดนลูกธนูทองคำปลายธนูมีอาคมอยู่พวกเจ้าห้ามเลือดไม่ได้หรอก ลูกธนูทองคำโดยทุกคนหันไปมองในห้องขังจากนั้นพบว่าปีศาจเงือกยังคงจ้องหลินห้าวชิงไม่วางตาส่วนหางของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลการโจมตีเมื่อครู่ทำให้โซ่เหล็กที่ร้อยหางของเขาเอาไว้เกือบจะขาดสะบั้นเลือดสีแดงสดไหลนองโซ่เหล็กยังคงร้อยทะลุร่างของเขาแต่ลูกธนูทองคำที่ตรึงหางเอาไว้หักไปแล้ว เมื่อครู่ตอนที่สะบัดหางลูกธนูทองคำปลิวมากระแทกกับลูกกรงเหล็กส่วนหัวได้หักพุ่งไปกรีดหน้าหลินห้าวชิงเข้าพอดี เหล่าผู้บัญชาการปีศาจที่อยู่ในคุกใต้ดินไม่กล้าพูดอะไรสักคำแค่แววตาแต่แววตาที่มองปีศาจเงือกกลับเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงจากเจ็บ บาดเจ็บขนาดนั้นใครจะคิดว่าเขายังมีแรงต่อต้านอีกหรือถึงขั้นนี้แล้วเขาก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะต่อต้านปีศาจทุกตนที่พวกเขาเคยเห็นมาไม่ว่าตนไหนถูกลงทัณฑ์เช่นนี้ก็ไม่มีทางอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปทั้งนั้นปีศาจเงือกตนนี้กำราบได้จริงๆหรือ ในห้องขังยังมีสายฟ้าฟาดดังเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างด้านนอกเต็มไปด้วยเสียงร้องเอะอะโวยวายของเหล่าผู้บัญชาการปีศาจที่พยายามหลบหนีเอาชีวิตรอดเพดานคุกใต้ดินไม่เห็นร่วงลงมาไม่ขาดสายในที่สุดความวุ่นวายบังเกิดกระทำจี้อินเหอหายง่วงนางมองปีศาจที่ห้องขังเงียบๆจากนั้นพบว่าดวงตาสีน้ำเงินอีกฝ่ายเต็มด้วยความมุ่งมั่นและความอดทนอย่างที่นางไม่เคยเห็นมาก่อน เงือกถือกำเนิดจากจิตวิญญาณของท้องทะเลเสียซานเย่พึมพำก็คิดว่าเป็นแค่ตำนานเสียอีกที่แท้ก็เป็นความจริงจี้อินเอ๋อหันไปมองเซียนซานเย่อย่าให้คนอื่นได้ยินล่ะคนในหุบเขาบัญชาปีศาจห้ามชื่นชมปีศาจเด็ดขาดแม้ว่าปีศาจตนนี้จะทำให้จี้อินเหอรู้สึกเลื่อมใสอยู่บ้างก็ตาม จบตอนที่6ครับ